สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ดูงานนะคะ วันนี้งานเยอะมากค่ะ นี่นะคะ เต็มลังเลยค่ะ เต็มกล่องเลยค่ะ วันนี้มาห้าหกเจ้า เจ้าละสี่ห้าตัว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่ละคนเอาอะไรมาให้สอนทำบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะ กางเกงเด็กค่ะ เป้าแตก เป้าแตกนะคะ เย็บเป้า ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ยางเอวค่ะ แกะออกมาแล้ว ใส่ยางเอวใหม่ ตัวเนี้ย กางเกงนักเรียนอนุบาลค่ะ เอวมันใหญ่ค่ะ ใหญ่กว่าตัวเด็กประมาณหนึ่งนิ้ว แก้เอวเข้าหนึ่งนิ้วค่ะ ทำให้มันเล็กลงค่ะ ทำเอวให้มันเล็กลง ค่ะ สองตัวนี้ใส่ซับใน เป็นกระโปรงนะคะ เอามาใส่ซับใน สองตัว กางเกงตัวนี้ ทำช่วงขาให้เป็นขาเดฟค่ะ เนี่ยค่ะ ทำให้ขาเล็กลง เกงทำงาน ของพนักงานบริษัทค่ะ ทำให้ขาเล็กลง นี่เจ้าที่สาม เจ้าที่สามมาสองตัวนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ขาเล็กลงค่ะ เอาเล็กลงแค่ช่วงเนี้ย ช่วงกระเป๋าลงมาถึงใต้เข่านิดนึง เขาอยากให้มันเข้ากับลูกขาเขา เจ้าที่สองนะคะ เจ้าที่สามค่ะ พูดผิด เจ้าที่สามแล้ว เจ้าที่สี่กางเกงนักเรียนค่ะ เอ้ย กระโปรงนักเรียนค่ะ กระโปรงนักเรียน กระโปรงนักเรียน มาทำเอวให้มันเล็กลงค่ะ เอาเข้าสี่นิ้ว ลดขนาดเอวนะคะ เข้าอีกสี่นิ้ว สองตัวค่ะ อันนี้เจ้าที่สี่นะคะ สองตัว เจ้าที่ห้านี่สามตัว เย็บกันแตกค่ะ ตะเข็บได้ไม่สวยเย็บกันแตก เจ้าที่ห้า เจ้าที่หกมาขยายเอว ขยายกางเกงยีนขยายเอว ขยายข้าง กางเกงมันแน่นค่ะ ขยายออกอีกหนึ่งนิ้ว นี่ก็มาสองตัว เจ้าที่หกแล้วนะคะ เจ้าที่เจ็ด เอา บอกไม่กี่เจ้านี่เจ็ดเจ้าละ เจ้าที่เจ็ด ชุดแสกสั้นนะคะ มาเอา ต้องการเอายางเข้าข้างหลัง ให้มันรัดรูปค่ะ ใส่ยางเอวค่ะ พูดง่ายๆแต่ใส่แค่ด้านหลัง ให้รัดรูป หรือเดินยางสม็อกก็ได้ เป็นเจ้าที่เจ็ดแล้ว เจ้าที่เจ็ด เจ้าที่แปดมาหนึ่งถุง ข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้ใส่ซิปข้าง กางเกงมันแน่น ใส่ซิปข้างหนึ่งตัว เปลี่ยนยางเอว เปลี่ยนยางเอว ค่ะ เปลี่ยนยางเอว ตัวนี้แตกข้างค่ะ เจ้าที่แปดนี้มาสี่ตัว โดยเฉพาะงานวันนี้นะคะ มาเมื่อเช้าค่ะ เจ้าที่แปดนี่มาสี่ตัว เจ้าที่เก้ากางเกงค่ะ เกงเด็กอนุบาลขยายเอวออกค่ะ ขยายเอวออกอีกหนึ่งนิ้ว นี่มาสามตัว เจ้าที่เก้านี่มาสามตัวนะคะ ค่ะ สามตัว เจ้าที่สิบ เจ้าที่สิบนี้ลูก ลูกค้าบอกว่า รีดผ้าไหมนะคะ ตรงชาย ต้องการมาตัดชายแล้วก็ตัด ตัดช่วงที่ไหม้นี้ทิ้งอะค่ะ แล้วก็พับชายขึ้นใหม่ เนี่ยค่ะ เจ้าที่สิบแล้ว เจ้าที่สิบเอ็ด โอ้ สิบเอ็ดเจ้าใช่ไหมวันนี้ เจ้าที่สิบเอ็ด ตัวนี้ต้องการต่อซับใน ซับในมันสั้น ซับในชุดแสกสั้นนะคะ ต้องการต่อให้มันยาวเข้าไปอีกนะคะ มันบางค่ะ ต้องการต่อซับในนะคะ ตัวนี้ เจ้าที่สิบเอ็ด ตรงนั้นเจ้าที่สิบเอ็ดมาสอง มาสามตัว มาสามตัว กระโปรงตัวเนี้ย ดึงขึ้นเอวไม่ได้ ติดสะโพกให้ใส่ซิปข้างค่ะ ค่ะ ใส่ซิปซ่อนตรงข้างเนี้ยค่ะ นะคะ เพื่อเพิ่มในการสวมใส่ง่ายขึ้น เจ้าที่สิบเอ็ดมาสามตัว แล้วก็เสื้อ แขนยาวไปค่ะ แขนเขายาวไป เขาต้องการให้ตัดต่อ ตัดสีเทาทิ้ง แล้วก็เอาสี เอาสองสีเนี้ยขึ้นมาต่อเหมือนเดิม แขนมันยาวไปค่ะ เนี่ยปกติจะต่อเป็นแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ แขนมันยาวต้องการต่อ ตัดต่อให้มันสั้นขึ้นประมาณ กี่นิ้ว ประมาณสี่นิ้วอะค่ะ ตัดทิ้งประมาณสี่นิ้ว เจ้าที่สิบเอ็ดมาสามตัวนะคะ โอ้ สรุปแล้วไม่ใช่มาสามสี่เจ้า มาสิบเอ็ดเจ้าค่ะทั้งหมด ดูสิ วันนี้ทำดึกแน่นอนค่ะ เพราะนัดลูกค้ารับงานพรุ่งนี้ทุกเจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะว่าแต่ละตัวเราทำยังไงบ้าง แก้ไขยังไงบ้าง แต่ละตัววิธีแก้ไขค่ะ เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปให้ดูนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ เข้าไปติดตาม เข้าไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลีนิคเสื้อผ้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ